สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงนมหมีเย็นค่ะ มีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีส่วนผสม สาม อย่างค่ะ มีนมตราหมี นมข้นหวาน นมข้นจืดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่นมตราหมีนะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวานค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ สุดท้ายใส่นมข้นจืดนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ใช้ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ